แผ่นดินไหวหรืออะไรก็แล้วแต่วันขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงแล้วแม้สำหรับพวกเราวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นวันที่เรายินดีเป็นวันที่เราจะได้กลับไปอยู่กับพระองค์ตลอดไปแต่สำหรับคนที่ไม่เชื่อล่ะครับมันเป็นวันที่น่ากลัวมันเป็นวันแห่งภัยพิบัติมันเป็นวันแห่งการพิพากษาพระเจ้าได้ตั้งพวกเราเป็นคนยามที่เรารู้ก่อนท่านตอบสนองอย่างไรกับสิ่งที่ท่านรู้และเห็นดูเฉยๆรู้เฉยๆและฉันเอาตัวรอดคนเดียวพอต้องเป่าของสัตว์ต้องส่งสัญญาณเตือนเราต้องประกาศด้วยความรักของพระเจ้าประกาศด้วยความจริงถ้าเขาจะไม่เชื่อมันเป็นสิทธิ์ของเขาพระเจ้าบอกว่าเจ้าทำหน้าที่ของเจ้าครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วมารับบำเหน็จรางวัลของเจ้ามารับสิ่งที่เราจัดเตรียมให้กับผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อของเราในแผ่นดินของเรา หน้าที่ของคนยามที่เฝ้าเมืองนะครับ จะต้องอยู่บนที่สูงถูกไหมครับคอยตรวจตาคอยดูว่าจะมีภัยอะไรไหมจะมีศัตรูมาไหมมีข่าวสารอะไรมาไหมเกิดอะไรขึ้นบนแผ่นดินนี้เขาจะต้องเห็นเฝ้ามองสังเกตและชี้แจงตลอดงานนี้เป็นงานที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องถ้าคนหนึ่งทำไม่ไหวต้องมีการผลัดเวรยาม ตลอดทั้งเวลากลางวันและ กลางคืน คนยามเหล่านี้ผู้มองเห็นเหล่านี้จะคำรามออกมาและเป่าเตือนแจ้งกับทุกคนให้รู้ว่าภัยกำลังจะมาแล้วหรือถ้ามีข่าวสารอะไร เขาจะต้องรีบแจ้งบาบิโลนล่มแล้ว การพิพากษาของพระเจ้าสำเร็จแล้วชัยชนะของพระเจ้ามาแล้วเขาจะต้องรีบเป่าประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ นี่คือภาพฝ่ายวิญญาณครับพี่น้อง พระเจ้าไม่ได้ตั้งเราให้แค่อยู่แต่ในโบสถ์อย่างเดียวจนลืมไปว่าสังคมรอบข้างมันเกิดอะไรขึ้นแต่พระเจ้าให้เรามองกว้างออกไป และมองดูว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อเราจะได้เป่าร้องประกาศเตือน เป็นเหมือนดั่งสิงโตที่พระเจ้าตั้งไว้เพื่อคำรามไปอย่างกล้าหาญอย่างเจ้าป่าเลยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนี่คือสัญญาณของพระเจ้าพระองค์ใกล้จะกลับมาแล้วต้องรีบกลับใจใหม่กลับมาเชื่อกลับใจใหม่นี่คือภาพฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าได้บอกกับพวกเราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อว่าพวกเราก็เป็นคนยามที่คอยเฝ้ามองและเฝ้าระวังและคอยกล่าวเตือนเป็นเหมือนสิงโตที่ประจำการบนกำแพง ดาบของพระเจ้าจะมาถึงแน่นอนการพิพากษามาถึงแน่นอนพระเยซูคริสต์ให้สัญญาณไว้มากมายแล้วว่าถ้าท่านเห็นสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือเรื่องสงครามโรคระบาด การกันดารอาหารภัยพิบัติแผ่นดินไหวหรืออะไรก็แล้วแต่ ใกล้มาถึงแล้ว
ว้าว
วันของพระเยซูคริสต์วันขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงแล้วแม้สำหรับพวกเราวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นวันที่เรายินดีเป็นวันที่เราจะได้กลับไปอยู่กับพระองค์ตลอดไป แต่สำหรับคนที่ไม่เชื่อล่ะครับ ดาบของพระเจ้าจะมาแน่ๆพระเจ้าได้ตรัสไว้แล้วในเอเสเคียลมาแน่ๆและพระเจ้าได้ตั้งพวกเราเป็นคนยามที่เรารู้ก่อน คำถามคือท่านตอบสนองอย่างไรกับสิ่งที่ท่านรู้และเห็น
อืม
พระเจ้าตั้งคนยามไม่ใช่แค่ดูเฉยๆรู้เฉยๆแล้วฉันเอาตัวรอดรอดคนเดียวพอ แต่จะต้องทำอะไรครับต้องเป่าเขา
เป่าเขาสัตว์
ต้องเป่าเขาสัตว์คือต้องเตือน ต้องส่งสัญญาณเตือน แต่ถ้าท่านไม่เตือนพระเจ้าบอกว่า เราจะเล่นงานเจ้าด้วยนะ เราต้องประกาศด้วยความรักของพระเจ้าประกาศด้วยความจริงถ้าเขาจะไม่เชื่อมันเป็นสิทธิ์ของเขา แต่เขาต้องรับผิดชอบเราทำหน้าที่ของเราแล้วหรือยังครับ ทำแล้วหรือยังครับเราทำแล้วพระเจ้าบอกว่าเจ้าได้ช่วยชีวิตของเจ้าเองให้รอดเราไม่เรียกอะไรจากเจ้าเพราะว่าเจ้าสัตย์ซื่อเจ้าทำหน้าที่ของเจ้าครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วมารับบำเหน็จรางวัลของเจ้ามารับสิ่งที่เราจัดเตรียมให้กับผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อของเราในแผ่นดินของเราอาเมน ตบมือให้กับคนที่จะรับบำเหน็จของพระเจ้าเมื่อเราสัตย์ซื่อและปฏิบัติและตักเตือนเป็นคนยามของพระเจ้า
เอเมน
ที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ พี่น้องรู้ไหมว่าพระเยซูเป็นคนยาม พระเยซูคือต้นแบบของคนยาม พี่น้องครับในพระธรรมวิวรณ์บันทึกว่า พระเมสสโปดกที่อยู่บนสวรรค์เนี่ย เป็นลูกแกะของพระเจ้าใช่ไหมพระเมสสโปดกมีเขาเจ็ดเขา มีดวงตาเจ็ดดวง และท่านยอห์นบันทึกเลยว่าดวงตาเจ็ดดวงนี้คือพระวิญญาณทั้งเจ็ดที่ถูกส่งออกไปทั่วทั้งโลก ทำไมพระองค์มีตาเจ็ดดวงด้วยและถูกส่งไปทั้งโลกด้วย พระองค์เฝ้ามองชีวิตของท่านอยู่เสมอ
ว้าว
ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระองค์ไม่เห็นเลย พระองค์เห็นทุกอย่างในชีวิตของท่านพระองค์เฝ้ามองชีวิตของท่าน ก่อนหน้านี้เราก็เป็นคนบาปไหว้พระกินหมูทำสิ่งชั่วร้ายมากมาย ไม่มีสักคนเดียวที่ชอบทำไม่มีสักคนเดียวที่เป็นคน ดีและไม่เคยทำบาปเลยไม่มีไม่มีสักคนเดียวแต่ผมประหลาดใจมาก ทั้งๆที่พระองค์เห็นทั้งหมดในชีวิตของเราว่าเราไม่สมบูรณ์แบบว่าเราอ่อนแอว่าเราล้มลงเราผิดพลาดหลายต่อหลายครั้ง แต่พระองค์ทำไมยังรักเราได้ พระองค์เป็นคนยามแบบไหนกันหนอ และพระองค์ไม่ได้จบแค่การเฝ้ามองเราจากสวรรค์เท่านั้น คนยามคนนี้ที่เฝ้าดูเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดทุกวินาทีนี้ ลงมาในโลกนี้ พระองค์ลงมาสวมสภาพมนุษย์ มีเลือดมีเนื้อ และพระองค์มาเตือนด้วยพระองค์เองข่าวดีแรกข่าวประเสริฐแรกที่พระองค์ประกาศจงกลับใจใหม่เชื่อข่าวประเสริฐเพราะว่าแผ่นดินสวรรค์ใกล้มาถึงแล้ว
อืม
และพระองค์นำสวรรค์ที่ใกล้มาถึงแล้วบอกว่ามาถึงแล้วแหละถ้าเราลงมาคือสวรรค์ก็ลงมากับเรา พระองค์รักษาโรคขับผีดูแลเลี้ยงดูผู้คนพระองค์ใช้ชีวิตของพระองค์ทั้งหมด ดูแลและปกป้อง คนของพระองค์ พระองค์เป็นผู้เลี้ยงที่ดีครับ พระเยซูตรัสว่าเราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดี ย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะ พระองค์ไม่ใช่เป็นแค่คนยามที่แค่เฝ้ามองและเตือนเท่านั้น แต่เมื่อดาบมาการพิพากษาของพระเจ้าจะมา พระองค์บอกว่าเราจะรับเองดาบนั้น เราจะเป็นผู้เลี้ยงคนนั้นที่เราไม่ทิ้ง เราไม่เหมือนคนรับจ้างคนอื่น ที่เวลาหมาป่ามาสิงโตมาหมีมา คนรับจ้างเขาไม่มีหัวใจความเป็นเจ้าของ เขาไม่ได้รักแกะ เขาแค่รับเงินเดือน เขารักแค่เงินพระพรที่ได้
อืม
พอภัยมาพอการพิพากษามาหนีไปเลย แต่พระเยซูบอกว่าเราไม่หนี เราคือผู้เลี้ยงที่ดี
Wow.
ผู้เลี้ยงที่ดีสละชีวิตของตน เพื่อฝูงแกะของตน พระองค์จึงรับดาบนั้นไว้เอง และพระองค์สละเลือดของพระองค์เหมือนที่ในพระคัมภีร์บอกว่า เจ้าต้องรับผิดชอบโลหิตที่ตกนั้นน่ะ เจ้าต้องรับผิดชอบ พระเยซูบอกว่าเรารับจบเอง เรารับเอง
Amen.
ดาบนั้นเรารับเอง เลือดนี้เราชดใช้ให้เองด้วยเลือดของเรา พี่น้องครับ ถ้าท่านอยากจะเลี้ยงแกะของพระเจ้า ถ้าท่านอยากจะประกาศเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระองค์ จงเลียนแบบพระเยซู พี่น้องครับ ไม่กี่วันที่ผ่านมาผมได้ เข้าไปดูสารคดีหนึ่ง แล้วผมรู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องเรื่องของ สิ่งที่พระเยซูโดนบนไม้กางเขน พี่น้องรู้จักผ้าห่อพระศพแห่งเมืองตูรินไหมครับ ผมไม่มาฟันธงนะว่าเป็นของจริงเป็นผ้าห่อศพพระเยซูจริงหรือไม่ แต่จากการศึกษานี้ ทำให้เราได้เห็นพระคุณความรักของพระองค์ภาพมาเลยครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าพอเราเอาภาพที่สแกนจากผ้าห่อศพเนี่ย เราสามารถ นับได้เลยว่าพระเยซูถูกเฆี่ยนกี่รอยแผล เราสามารถเห็นเลยนับได้ด้วยเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มี เอ ไอ มีอะไรช่วยตรวจเนาะสามารถนับได้เลยครับ แล้วเขานับว่า พระเยซูถูกเฆี่ยนทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบสอง รอยแผล และรอยแผลนี้เกิดขึ้นทั้งตัวของพระองค์ ไม่มีส่วนใดเลยที่ไม่โดนเฆี่ยนโดนตี ทั้งหมดในร่างกายของพระองค์ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีรอยเฆี่ยนตีจำนวนมาก เราไม่ได้นับด้านข้างด้วยซ้ำไป มันอาจจะมีส่วนด้านข้างด้วย ถ้ารวมด้านข้างด้วยอาจจะเยอะถึงเจ็ดร้อยรอยแผล พี่น้องครับ รอยแผลแต่ละรอยนี้ บาดเจ็บสาหัสสากรรจ์มาก จากการประเมินนะครับ น่าจะถูกเฆี่ยนโดยเพชฌฆาตสองคน และด้วยอาวุธที่ชาวโรมันทหารโรมันเฆี่ยนเขาเรียกว่าฟรากรัม จะเป็นลักษณะของคล้ายๆเหมือนตุ้มน้ำหนักอะครับ มันจะมีเหล็กตุ้มเป็นวงกลม แล้วก็จะมีเศษกระดูก เศษโลหะ ที่เมื่อฟาดไปแต่ละครั้ง มันก็จะทำให้เกิดรอยแผลฟกช้ำและดึงผิวหนังและกล้ามเนื้อหลุดออกมา จากการศึกษานี้นะครับ เราได้เห็นเลยว่า สภาพของพระเยซูนั้นทนดูไม่ได้เลย และสิ่งที่ถูกบันทึกไว้ในอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามใช่ไหมครับ ท่านถูกแทงเพราะความทรยศของเรา ท่านบอบช้ำเพราะความบาปผิดของเราการตีสอน ที่ตกบนท่านนั้นทำให้เรามีสวัสดิภาพ และที่ท่านถูกเฆี่ยนตีก็ทำให้เราได้รับการรักษาพี่น้องครับเราได้อ่านไปแล้วที่พระเจ้าเฆี่ยนตีถ้าพระเจ้ารับใครเป็นบุตรพระองค์จะเฆี่ยนตีคนนั้นถ้าพระเจ้ารักใครพระองค์ก็จะตีสอนคนนั้น แต่การตีสอนนี้ตกที่ใครครับ ตกที่ใครครับ ตกที่องค์พระเยซูคริสต์ทั้งที่เราแหละสมควรจะโดน เพราะเราเป็นคนอาธรรมเราเป็นคนบาปเราต้องถูกเฆี่ยนถูกตี มันคือบทลงโทษของพวกเรา ที่ทำผิดบาป แต่พระเยซูบอกไม่เราจะรับดาบนั่นเองเราจะรับการเฆี่ยนการถูกตีการตีสอนเรารับจบ ไว้ที่ตัวเราเอง ไม่เพียงแต่เราได้เห็นรอยแผลของพระองค์ที่มากถึงเจ็ดร้อยสามสิบสอง สามร้อยเจ็ดสิบสองรอยแผล แต่เรายังได้เห็นอีกว่ามงกุฎหนามที่พระองค์สวมนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่ฮอลลีวูดหรือภาพต่างๆได้สื่อว่าเป็นมงกุฎที่ครอบหัวแค่นี้ แต่จริงๆแล้วเป็นหมวกหนามคือเป็นหนามทั้งหมดที่ครอบทั้งศีรษะ และเมื่อนับ รอยแผลของพระเยซู บนศีรษะของพระองค์จากการสแกนด้วย ผ้าห่อพันพระศพ เราเห็นว่ามีทั้งหมดห้าสิบรอยแผล อยู่ที่พระเศียรของพระเยซู และหนามแต่ละหนามนะครับ ยาวประมาณ สองถึงสี่ เซนติเมตรทะลุเข้าไปที่ศีรษะของพระองค์พระองค์ถูกทุบเลือดของพระองค์ไหลอาบนองหน้าและพี่น้องรู้ไหมครับว่า จากการศึกษาด้วยผ้าห่อพระศพเนี่ยเราสามารถระบุได้เลยว่าเป็นหนามชนิดไหน ที่พระเยซูโดนใช่ไหมครับเขาบอกว่าเขาสันนิษฐานเลยว่าเป็นพืชประเภทกันเดเลียและรัมนัสเป็นพืชที่อยู่ในท้องถิ่นในบริเวณปาเลสไตน์ซึ่งในบริเวณช่วงเทศกาลปัสกาเนี่ยมันจะแห้งพอดีมันจะโตมากและมันจะแห้งมันจะกรอบแล้วเมื่อทหารเนี่ยเอาใบเอาอะไรออกก็จะเหลือแต่กิ่งไม้ก้านไม้ที่เป็นหนามก็เลยเอาหนามเนี่ยมาทำเป็นเหมือนหมวก สวมครอบที่พระเศียรของพระองค์ พี่น้องครับ พระเยซูยอมเสียโฉม ที่บนกางเขนนั้นพระองค์ยอมถูกคลุมด้วยหนามทั้งหมดเป็นหมวกหนามพระองค์ยอมหน้าตาไม่เหมือนมนุษย์เลยจนอิสยาห์บันทึกไว้เลยว่าหน้าของพระองค์ไม่เหมือนกับมนุษย์อีกแล้วไม่มีความพึงใจไม่มีความปรารถนาเลย ทำไมพระองค์ยอมเสียโฉมขนาดนี้ เพราะพระองค์จะคืนรูปโฉมที่งดงามให้กับท่านทุกคนที่นี่
Wow.